สวัสดีจ้า ยายทิพย์พาเข้ามาในสวนในป่าอีกแล้ว มาเจอของดีมีประโยชน์ จะเอามาเล่าสู่กันฟัง เอามาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำกันนี่แหละจ้ะ อันนี้คือเห็ดเด้อจ้ะ ทุกคนบัดสิว่าเห็ดอิหยังน้อ บัดสิว่า เห็ดหลินจือค่ะ อันนี้หลินจือป่าเด้อจ้ะ หลินจือป่า เคยเห็นตั้งแต่เขาเจ้าปลูกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ดอกตูมของเพิ่น ขึ้นอยู่ตอไม้อยู่ในป่านี่แหละจ้ะ มันบ่ได้ขึ้นอยู่ทุกหม่องเด้อจ้ะ มันขึ้นเป็นบ่องหม่อง อันนี้ดอกหนึ่ง บ่งามปานใดดอก ดอกตูมเพิ่นกำลังสิขึ้น ดอกตูม ดอกตูมของเขาค่ะ อันนี้เห็ดหลินจือ ทางฝั่งลาวเพิ่นเอิ้นเห็ดซี้นเด้พี่น้อง ถ้าดอกอ่อนๆ เขาเจ้าเอาไปกินจ้ะ เอาไปเฮ็ดกับข้าวกิน ถ้าดอกอ่อนของเขา นี่ อันนี้เพิ่นกำลังสิแก่แล้ว บ่ทันแก่ปานใด ทางฝั่งลาวเพิ่นเอิ้นเห็ดซี้น บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นเห็ดหลินจือค่ะ อันนี้หลินจือป่า บ่ได้ปลูกเองเด้อ มันขึ้นอยู่นำตอไม้ เพิ่นเลือกหม่องขึ้นเด้อจ้ะ เพิ่นบ่ได้ขึ้นตามตอทั่วไป พี่น้องผู้อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่นำฮั้วนำสวน ไปท่งไปท่าก็สิเคยเห็นอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ สิเคยเห็นอยู่ หลินจือป่านี่บ่รู้ว่ารับประทานได้หรือกินได้หรือบ่ แต่ว่าที่เขาเจ้าปลูกเป็นยานั่นกินได้เด้อจ้า ที่เพิ่นปลูกเอามาขายนั่นกินได้ เป็นยาอายุวัฒนะเพิ่นว่า รักษาหลายโรคหลายอย่าง หลินจือนี่จ้ะ เห็ดหลินจือเป็นยาบำรุงร่างกาย รักษาสุขภาพให้แข็งแรงจ้ะ ความดัน เบาหวาน น้ำตาลเพิ่นก็ลดได้ อันนี้มันเป็นหลินจือป่า เห็นตั้งแต่เขาเจ้าเฮ็ดมาขายเป็นแคปซูลเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ดอกตูมของเพิ่นเด้อ เพิ่นขึ้นอยู่ตอไม้ บ่รู้ว่าตออิหยังจ้ะ สงสัยสิเป็นตอต้นอีทึกหรือตอต้นฝางนี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อยู่ตอไม้ ตอไม้ เขาเจ้าตัดออก เห็ดหลินจือ บางคนก็สิรู้จัก บางคนก็สิบ่รู้จักเนาะจ้าเนาะ บางคนก็รู้จัก บางคนก็ไม่รู้จักจ้า ยายทิพย์เข้ามาในป่าหน่อไม้นี่แหละ มาเจอเห็ดหลินจือ ก็เลยถ่ายมาฝากทุกคน ถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องจ้า เป็นเห็ดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ดอกของเขาจะสีแดง เป็นวงกลมรีๆ โค้งๆ อย่างนี้แหละจ้า อันนี้คือด้านหลังของเขา ข้างในนี้ก็จะมีดอกอีกอยู่จ้ะ จ้ะ